เกาหลีเหนือแสดงอำนาจทหารอย่างยิ่งใหญ่ จัดนิทรรศการกลาโหมปีที่สามติดต่อกัน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคิม จอง-อึนเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการกลาโหมประจำปีนี้ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นปีที่สามที่เกาหลีเหนือจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่ ในพิธีเปิดงานคิมกล่าวว่า นิทรรศการนี้เป็นการแสดงผลลัพธ์ของโครงการพัฒนาการทหารของประเทศที่มุ่งเน้นการป้องกันและรักษาความมั่นคง ด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์และเขายังชื่นชมว่าการพัฒนานี้ได้นำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพและการปรับปรุงที่มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือคิมยังกล่าวถึงความคล้ายคลึงของการเตรียมการทหารระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ ทั้งสองประเทศกำลังจัดการซ้อมรบหลากหลายรูปแบบ ซึ่งการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐในเกาหลีใต้กลายเป็นสิ่งที่เกิดความกังวลในภูมิภาคนี้ เพื่อตอบสนองการกระทำของสหรัฐและเกาหลีใต้คิมกล่าวว่า เกาหลีเหนือจะเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์พิเศษไปยังเป้าหมายที่สำคัญและจะติดตามการพัฒนาการทหารของเกาหลีใต้อย่างใกล้ชิดแต่เขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์พิเศษที่กล่าวถึง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเกาหลีเหนือจึงต้องการแสดงอำนาจทหารในเวลานี้ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการกลาโหมของเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องนี้อย่างไร มีคนคิดว่าเป็นการแสดงอำนาจและการเตือนให้เห็นว่าพร้อมสู้สนับสนุนหรือเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามการจัดงานนี้อาจก่อให้เกิดความรู้สึกต่างๆและเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งที่ยังคงอยู่ในภูมิภาค เครดิตภาพ เอ เอฟ พี